สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ X สอง นะครับทุกคนก็คือว่าวันนี้นะครับก็มีเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่อยากให้เกิด มันก็ได้เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็คือตั้งแต่ผมเริ่มทำรถมาอย่างเงี้ยคือไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคือแบบว่าใช้งานได้ปกติ แต่มันมีอยู่เมื่อวานนี้วันหนึ่งนะครับก็คือว่าช่วงเวลาประมาณน่าจะตีสามตีสี่นะครับไอ้ไอ้โทรมาหาผมพี่ก็คือตอนนั้นผมนอนอยู่ไงผมแบบว่าง่วงละไม่ไหวละนอนก่อนนะครับไอ้ไอ้โทรมาพี่รถผมเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยขับขับอยู่เนี่ยแล้วมันดับไปเลยอ่ะผมโอ้โหคือตอนนั้นผมใจหายนะแบบรถรถไฟฟ้าขับขับอยู่แล้วดับนี่คือแบบว่าคือแม่งอันตรายจริงแม่งน่ากลัวคือกล่องคือกลัวกล่องพังนะครับแต่มันก็บอกว่าพี่เนี่ยผมขับอยู่แล้วมันดับไปเลยแล้วมันแบบว่าบิดไม่ไปผมก็รีบดับกุญแจเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเป็นกล่องเป็นเป็นที่กล่องหรือเปล่าวะกล่องไม่ดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้มันเอารถมาไว้ทิ้งไว้ที่บ้านผมแต่ว่าตอนนั้นผมหลับไปแล้วแหละแล้วก็อีกวันหนึ่งผมได้มาดูนะครับไอ้ก็รื้อชุดสีอะไรออกมาหมดเป็นที่เรียบร้อยผมก็ได้เห็นว่าเออรถเกือบไฟไหม้สาเหตุเกิดจากเดี๋ยวผมให้ดูนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรแต่ว่ารถเกือบไฟไหม้อะถ้าเกิดแบบว่าทิ้งไว้อีกสักแป๊บหนึ่งน่าจะควันท่วมรถอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โอเคครับทุกคนคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องติ X สอง ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วก็เดี๋ยวมาดูด้วยว่ากล่องอ่ะจะเสียหรือเปล่านะครับก่อนอื่นเลยทุกคนก็ฝากไปซื้อเสื้อกันด้วยนะครับ เอ็น ที Gang นะครับอย่างที่ผมใส่อยู่นะครับผมใส่สีดำคือสีดำแม่งโคตรเท่ผมชอบมากตอนนี้มีสีดำอ่ะมี M กับ L นะครับ เอ็กซ์ แอล หมดนะครับแต่ว่าของใกล้จะมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีแต่ว่าสีขาวนะครับมี M L เอ็กซ์ แอล เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากได้นะครับกดลิงก์ TikTok ทางด้านล่างเลยนะครับมีส่วนลดอยู่นะครับจากสามร้อยห้าสิบบาทตอนนี้ใน TikTok เหลือสามร้อยยี่สิบบาทนะครับประหยัดไปอีกสามสิบบาทนะครับทุกคนฟรีค่าส่งเลยนะถ้าเกิดสั่งผ่าน TikTok แล้วก็มีปลายทางด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายคอนะครับแบบทำแบบว่าพรีเมียมพรีเมียมหน่อยนะครับเสื้อคือเสื้อไม่ยืดเลยนะครับทุกคนก็แบบว่าซักมาสามรอบแล้วยังปกติอยู่เลยสีไม่ตกเลยนะครับอันนี้จะเป็นสีดำด้านหน้าเอ้ยอันนี้เป็นสีขาวด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้อันนี้สีดำ นะครับด้านหน้าสีดำก็จะเป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้นี่มีป้ายคอเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านละด้านข้างจะเขียนว่าปราจีนบุรีไทยแลนด์นะครับก็ Make in ปราจีนนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ็น ที Gang นะครับเป็นโลโก้ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับประมาณนี้ใครที่อยากได้นะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับมีปลายทางนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูรถกันดีกว่าว่ารถไอซ์ตอนนี้คือเกิดปัญหาอะไรนะครับก็เอามาทิ้งไว้วันที่สองแล้ววันนี้วันที่สองนะครับก็สาเหตุเกิดมาจากการที่ ขันน็อตทะลุสายไฟเออเพื่อนๆคงยังงงว่าขันน็อตทะลุสายไฟยังไงวะนี่เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแบตของ อี ทู เนี่ยคือมันจะเป็นแบตตะกั่วกรดไงแล้วมันก็จะอยู่ในบล็อกตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเจ็ดลูกแล้วมันเหมือนว่ามีสายไฟอยู่ตรงเนี้ยขั้นขึ้นมานะครับเป็นสายไฟแบบว่าเป็นสายไฟเบอร์สิบนี่ขนาดนี้เป็นสายไฟเบอร์สิบขนาดนี้นี่นะครับเป็นสายไฟขนาดนี้นี่ทุกคนก็คือว่า ใส่อันนี้เข้าไปเว้ย น่าจะเป็นตอนที่ผมประกอบประกอบกล่องให้ไอ้นี่แหละ ก็คือตอนแรกไอ้ไอ้มันเป็นกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยไงแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับและ add ไลน์ที่ แอท เอ็น เก้า เอ็น เก้า นะครับไม่มีขั้นต่ำนะครับมีเกมเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเล่นนะครับชอบเกมไหนถนัดเกมไหนไปลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็ยี่สิบคนแรกนะครับที่บอกว่ามาจากช่องติ X สอง นะครับรับ point ไปแบบฟรีๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับ add ไปเลยที่ แอท เอ็น เก้า เอ็น เก้า อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับมันให้ผมแบบว่าเปลี่ยนเป็นกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้นะครับผมก็เลยเปลี่ยนแล้วก็ทำสายปลั๊กชาร์จใหม่นะครับคือทำใหม่หมดทุกอย่างปลั๊กชาร์จแล้วก็เดินสาย ให้เนียนกว่าเดิมนะครับแต่ตอนที่ผมขันนะคือผมไม่ได้สังเกตเว้ยเพื่อนๆผมก็ต้องแบบว่ายอมรับแหละว่าคือผมใส่เข้าไปปกตินะคือทำทุกครั้งทำทุกรอบคือไม่ได้สังเกตเลยนะคือแบบว่าใส่ให้น็อตตรงรูอะไรเงี้ยผมก็ขันปกติแต่ครั้งครั้งที่แล้วเนี่ยคือน่าจะเป็นแบบว่าไม่ได้เช็คให้รอบคอบอะไรเงี้ยผมก็ต้องแบบว่าเอ่อยอมรับนะก็คืออาจจะขันไปแล้วก็ไม่ได้ดูนะครับว่าน็อตน่ะมันยาวเกินหรือเปล่าทำให้เอ่อน็อตทางฝั่งตรงนี้นะครับทะลุไปถึงสายไฟนะครับตอน test ตอนอะไรก็ test ได้ปกติแต่ว่าตอนเอาไปขับจริงๆตอนชาร์จแบตจริงๆคือสายไฟไหม้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู นี่คือสายไฟไหม้แบบนี้เลยนะครับก็ทำให้สายไฟขาดนะครับแต่ว่าตอนนี้คือเรายังไม่ได้เช็คกล่องไงว่ากล่องอ่ะมันได้ลามไปถึงกล่องหรือเปล่าทำให้กล่องพังหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้คือได้ทำการ balance เซลล์แบตไว้ก่อนนะครับหนึ่งวันเต็มๆแล้วเดี๋ยวเราเอามาจับใส่กันเลยดีกว่านะครับนี่นี่นี่ลูกนี้เลยที่ช็อตนี่เห็นไหมเห็นรอยปะ ทุกคนเห็นรอยไหมเนี่ย เนี่ยเออคือลูกนี้เลยเว้ยเดี๋ยวเรามาประกอบใส่ดูกันเลยดีกว่าว่ากล่องมันจะพังด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดกล่องไม่พังก็คือถือว่าใช้งานได้ไฟไหม้ขึ้นมานี่คือจบเลยนะเพื่อนคือแบบว่าจบจบทุกอย่างนะครับก็อันตรายอยู่พอสมควรนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเกิดการเดินสายการเดินอะไรเนี่ยคือเราต้องเดินแบบว่าไม่ให้รกจนเกินไปนะครับไม่แบบไม่มั่วเกินอ่ะเออ ไม่มั่วเกินนะครับทำให้มันแบบเป็นระบบหน่อยนะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาแบตมาใส่กันเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามา test กันว่ามีอะไรเสียอีกไหมนะครับตอนนี้คือเรารู้แล้วว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไรนะครับสาเหตุเกิดมาจากการขันน็อตนะครับที่เราไม่ได้ดูนะครับเริ่มเดี๋ยวเรามาประกอบแบตเลยนี่ลืมบอกทุกคนก็คือตอนนี้นะครับผมได้เอาแบตของผมนะครับมาชาร์จเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียม เอายกขึ้นเลยนะครับกับล้อสิบสองนิ้วก็คือยางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวรีวิวในคลิปนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับก็คือยางหลังยางหลัง ยางหลังเราจะเป็นขนาดนี้นะครับเพื่อนๆเป็น ที ดับเบิลยู Pro นะขนาด เก้าสิบทับเก้าสิบ นี่ประมาณนี้ นี่ เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบสองเห็นไหมเออแล้วก็ล้อหน้าเป็นล้อที่ผมชอบมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดู ปั๊บนี่ ล้อหน้าคือแบบว่าแก้มแบบเหลือแค่เนี้ย <laughs> คือเท่ๆเลยนะครับก็ขนาดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบทับเจ็ดสิบ นะครับขอบสิบสองนะครับเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูแล้วกันเผื่อเพื่อนคนไหนอยากได้ทรงแบบประมาณนี้ก็ลองไปหาซื้อยางตามดูก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้แบบรู้หรอกแต่ว่าผมอะไปถามเขาไงผมไปเห็นพี่คนนึงเขาทำรถไฟฟ้าเหมือนกันนี่แหละแล้วก็แบบถามเขาว่าพี่เออพี่ใช้ขนาดยางเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็บอกมานะครับซึ่งเป็นทรงที่ผมชอบมากๆคือมันสวยมันลงตัวสุดๆโอเคยางก็ได้แล้วเดี๋ยวเราลองมาจับขึ้นล้ออันนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาประกอบกันว่าจะแรงหรือเปล่านะครับคันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับเอาไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทำรถไอก่อนนะครับโอเคมาเริ่มเดี๋ยวเอาแบตใส่ก่อนเลยวิธีการเรียงก็เรียงเหมือนเดิมนะ เรียงแบตเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะเปลี่ยนสายใหม่นะครับสายเดิมคือมันขาดกระจุยไปเลยนะครับแล้วก็เรามาเปลี่ยนสายใหม่ดู step นี้ก็จะเป็น step ของ เหมือนของไอเจม step การจูนกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบล้อสองพันห้าร้อยแล้วก็แบตเจ็ดลูก step เดียวกับไอเจมนะครับก็ได้สูตรมาจากพี่คนนึงนะครับพี่คนนึงที่เขาทำรถแข่งอยู่นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณพี่คนนั้นด้วยนะครับแล้วก็ step นี้ก็ได้ G อยู่ที่ จี พี เอส นะได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ บวกบวกหน่อยๆนะครับประมาณระยะทางประมาณสองโลกว่าหน่อยๆนะครับก็ได้ จี พี เอส อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบวกคือเร็วเร็วมากๆนะครับโอเคไม่พูดเยอะละเดี๋ยวเราเอาแบตใส่ก่อนเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่าเราเรียงแบตเรียงยังไงนะครับผมก็จำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมต้องดูสายก่อน นี่นะครับเพื่อนๆวิธีการวางแบตของผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเราจะวางแนวตั้งสองลูกแล้วก็วางแนวนอนอีกห้าลูกนะครับโอเคจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาอนุกรมแบตกันเลยดีกว่าเพื่อให้มันได้เจ็ดสิบสี่เอ้ยเพื่อให้มันได้แปดสิบสี่โวลต์ ยี่สิบแอมป์มาเริ่มโอเคครับเพื่อนๆคือตอนนี้นะครับรถ ไอ ไอ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ทำการเอ่ออนุกรมแบตเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ลองเปิดสวิตช์ดูแล้วตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับไม่มีอะไรกังวลใจแล้วตอนแรกคิดว่ากล่องน่าจะพังนะครับแต่ตอนนี้คือรู้แล้วมันไม่พังนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามา test ให้ดูกันดีกว่านะครับนี่นะครับทุกคนผมก็ได้อนุกรมแบตเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็แปะสติ๊กเกอร์นะครับก็คือแปะไว้ชั่วคราวก่อนนะครับคือผมไม่ได้แปะช่วยแบบนี้นะก็คือว่าแปะไว้ชั่วคราวก่อนครับกันแบตมันโยกไปโยกมานะครับเพื่อนๆโอเคนะครับแล้วก็เดินสายไฟอะไรเสร็จหมดที่เรียบร้อยสายไฟเราจะไม่เอาไว้ด้านบนเลยนะครับเราจะพยายามเอาไว้ด้านข้างซะส่วนมากนะครับทุกคนก็จะมีหลอมแหลมขึ้นมาหน่อยเส้นหนึ่งประมาณนี้นะครับแบบมีเวลาก็เดี๋ยวให้มันเข้ามาเปลี่ยนขนาดสายไฟเพิ่มนะครับเพราะว่าเป็นกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วมันดึงกระแสสูงนะครับเราต้องใช้สายที่เบอร์ใหญ่กว่านี้อีกนะครับทุกคนน่าจะใช้สายเป็นสายเบอร์แปดนะครับอันนี้เป็นเบอร์สิบนะเบอร์สิบมันก็จะเล็กประมาณนี้นะครับเบอร์แปดก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคก็ใหญ่กว่ากันอยู่พอสมควรนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามา test กันดูดีกว่านะครับว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับขั้นแรกเลยเปิดเอาคัตเอานี้เป็นคัตเอาสองร้อยแอมป์นะครับเพื่อนๆ ปรับเปิดเข้าไปปุ๊บ เปิดกดสวิตช์กุญแจ โอเค ไม่พังนะครับเกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับเพื่อนๆแล้วก็บิดแล้วก็ อันนี้คือเกียร์ P อยู่นะครับยังบิดไม่ได้นะครับถ้าเกิดเรากำเบรกทีนึงปุ๊บเห็นไหมมันก็จะบิดได้แล้วนะครับแต่เรามาบิดดีกว่าเดี๋ยวมันพุ่งไปทางนู้นนะครับมันจะลำบากเอานะครับเพื่อนๆโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับว่ามันแรงจากของเดิมไหมก็คือบอกไปแล้วนะครับว่าไอ้มันเปลี่ยนเป็นกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับจากตอนแรกเป็นกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยนะครับ step นี้ก็เป็น step ของ ไอ้เจมนะครับทุกคนก็ แรงพอๆกันนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่คนขับแล้วนะครับว่าใครจะขับเฟี้ยวกว่ากันนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับทุกคนคือตอนนี้นะครับเจ้าของรถก็ได้มาเอารถไปเรียบร้อยแล้วครับนู่นเห็นไหมเสื้อส้มนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเฮ้ยทำอะไรโอ้โห
ครับพี่
มารับรถแล้วเหรอครับ
ใช่ครับสวัสดี
ก็คือเล่าเล่าเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นอะไรถึงพังอ่ะ
ก็คือวันนั้นประมาณตีสาม
อ่ะ
ผมกำลังกลับบ้านกับคุณเจมส์นะครับแล้วก็หมอบกันแข่งกันมานี่แหละ
ครับ
แล้วผมน่าจะไปเหยียบตรงพักเท้าตรงกลางช่องตรงกลางมันจะมีน็อตอยู่ยึดเออน็อตแหลมๆ
เออ น็อตแหลมๆอ่า
คือมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกผมจะเล่าให้ฟัง
ตรง
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ ก่อนหน้าที่รถมันจะพังอ่ะ
อืม
มันไปเจอคนคนหนึ่งขี่รถไฟฟ้ากับมัน
อืม
ไอ้สัตว์
แล้วทีนี้รถมันอะไฟไอคนที่ขับมากับมันรถมันไฟไหม้
เหมือนไม่
อ่า
เออพอมันรถมันไฟไหม้ใช่ไหม และไอ้นั่นอ่ะบอกให้ไอ้นี่ช่วยแต่ไอ้นี่ยืนเฉยๆไม่ช่วยมัน
เออ
ไม่กูอะ
ดันเวรกรรมเวรกรรมมันตามทันไง <laughs> รถมันจะไหม้
ฟังดิ มึงฟังดิ
เออเออ
กูอะเป็นคนอะ ไปหายามมาแล้วยามเขาหิ้วกูอะเป็นคนไปบอกให้ว่ามีถังดับเพลิงไหมครับแล้วเขาก็หิ้วมา
เออ
ก็แค่นั้นแล้วกูก็ยืนดูเฉยๆเออ
น่ะมันเป็นเวรกรรม
มันหมดหน้าที่กูแล้วไง
แล้วมึง แล้วมึงไปลง story ด้วย
เออ
มึงลง story เยาะเย้ยก็ด้วย
ไม่ได้เยาะเย้ยเว้ยแค่จะให้ดูว่าความอันตรายมันมาขนาด
เออ
ไม่เกี่ยว
ไหนรถไฟฟ้า
เออ
คือมันเป็นเวรกรรมดีนะที่รถ
ต้องให้ดีต้อง safe มึงเข้าใจป่ะ
ที่รถมันมันดับก่อนโชคยังเข้าข้างมันอยู่คือรถมันดับก่อนไม่งั้น
ไม่คือน็อตมันทิ่มมัน
พัง
spark กับสายแบตเฉยๆแค่นั้นแหละเออมันไม่ได้เรื่องใหญ่โตอะไรหรอกเออ
อ๋อ สายขาดเลยอ่ะ สายขาดเลยอ่ะ
สายขาดไหม้หมดอะ
วันนั้นผมน่าจะขี่รถกลับบ้านเลยไม่
น็อตเนิร์ดขึ้น ขี้เกลือหมดอะ
กลับไปตามมันหรอก
แต่มันน่ะน่าเสียเลยนะมันบอกเอ้า แล้วเป็นไรอะยังไง
ก็ไม่รู้ถ้าเริ่มไหม้ขึ้นมากูไม่รู้ว่าจะทำยังไง
แล้ว ผมโทรหามันเนี่ยพี่เจมส์ไอ้เหี้ยรถเป็นไรไม่รู้อยู่ๆก็ดับเอ้าใช่เหรอเออเออเดี๋ยวกูกำลังกลับไปนี่มาตื่นตระหนกมา
แล้วถ้าเกิดไฟไหม้นี่หาเลยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยแล้ว ไม่ถ้าขี่
โอ้ยเสียจริง
ผมนึกในใจว่าเอ้ยมันอาจจะดับเฉยๆหรือเปล่าหรือว่าสายขั้วอะไร คือกังวลอย่างเดียวคือกล่อง
เออ
ไม่กล่องพัง
ใช่ก็กลัวแบตไหม้อ่ะอืม
ก็สายหลุด พอทีนี้เฮ้ยรถมันยังปกติพอขี่กลับไปแล้วรถมันไฟลุกปุ๊บ
เออเออ
เนี่ย ไอ้นี่น่าเสียยันเนี่ยไอ้เหี้ยกูกลัวกูกลัวมันไหม้ขึ้นมาเนี่ย
แต่มันน่ากลัวจริงเออมันน่ากลัวจริง
อ่ะอ่ะ อ่ะแต่ตอนนี้ก็ทำเสร็จละอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวลอง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
test ให้ดูหน่อยหน้าบ้านเนี่ย
ๆทีนี้
สรุปแล้ว
ทีนี้เหลือแค่โครง
เออ
กล่องก็ไม่หลับไม่อะไรแล้วปกติแล้วเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ไม่หลับไม่หลับเทคละ เออลอง test ดูลอง test ดู ก็เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งยึดสายไฟใหม่เอาไว้ด้านข้างแทนทีนี้จะกระทืบก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรกระทืบได้
แล้วมึงจะมาจอดขวางทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ขวางพี่เป็นร้อยเอเคอร์ไอ้สัตว์ก็ออก
แล้วก็ถ่วงน้ำหนักเอาไว้ข้างหลัง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เอาแบตแบบว่าเอาดันไว้ข้างหลัง
ให้มันบิดลอยเหรอ
ฮะ
ให้มันบิดลอยเหรอ
ให้มันแบบถ่วงข้างหลังหน่อยให้หน้าเบาๆหน่อยอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีขยับแล้วแบตมึงไปตกหลุมสิบหลุมก็ไม่ขยับละ
เดี๋ยวเก็บ ใช่เหรอ
ใช่
มันก็ไม่สะเทือนแล้วใช่ไหมรอบเนี้ย
ใช่ครับ แต่ว่าด้านข้างสะเทือนนะกูลองเอาไปขับดูอะ
ฮะ
ด้านข้างอะ
ด้านข้างตรงที่ผมบอกใช่ไหม
ตรงตรงเปลือก เออใช่
นั่นแหละเป็นเหี้ยอะไรของแม่งก็ไม่รู้
แก๊ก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 เลยอะ
ไอเหมือนถาดมันผุ
ถาดแบตกูต้องซื้อถาดปีเนียมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออเอาโยงไปข้างล่างเลยอะ ลอง test ดูลอง test ดู
อันนี้เกียร์สามเลยนะ
เอาแค่สั่งเลย
เกียร์ไหนก็กี่เยอะไม่เหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ย
โว้โว้โว้
ลื่นตรงแม่นกอยู่นะดูตรงนั้น
จอกตรงไหนออกนี้เลยใช่ป่ะ เบิร์ยางไหนไหม
เบอร์นี้ก็ยางจะหมดอยู่แล้ว
เอ้าหมดก็ซื้อใหม่นะตัว
เปลี่ยนน้ำแผ่น ยกหน้านี้ยกหน้านี้ ไม่ใช่ยกอย่างนั้น
ยกไง
ยกเลี้ยงยกเลี้ยง
ไม่เอาหรอกไม่กล้า
นี่นี่นี่ให้พี่เซ็ตดิหนู
เดี๋ยวโชคหน้ามันพังนะเว้ย
โอ้ยโชคหน้ามึงมาเซ็ตจัดร้านเจมอีวีช็อปได้แล้ว
เอาจริงเว้ยพี่ก่อนพังแม่งชอบแรงไอ้เหี้ยรถเป็นอะไรไม่รู้
อ๋อจะแรงจะพังเยอะใช่ไหมเนี่ย
เออ
โดนเหมือนเดิมโดนกันเทาเหมือนเดิม
นี่ยังไงล้มแพทอยู่ตรงนั้น
เหยียบหมาล้ม เอาเป็นว่ามันแรงละแค่นั้นแหละ
ถูกใจละ
เดิมละใช่
เออ
ขาก็แตก
แค่กล่องไม่พังก็ดีแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
พังแล้ว บอกแล้วไม่ใช่โจ๊กไอ้หนู
เฮ้ยเอาจอด
เอาจอดแบบจักรยานไม่ได้ไง
ไม่ได้ โอ้ยตายตายตาย
โอเคโอเคอันนี้ก็เสร็จละรถไอ้ทำแม่งทุกวันอืมเดี๋ยวนี้เรารอดูอะไรจะไหม้อีกต่อไป
ไม่มีอะไรไหม้แล้ว
ไม่มีแล้วนะ
ทำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์โอ้โหนี่ดูนี่
จบละเออเอาถอดมาขัดหน่อยไหมขัดเลยขัดเลยทีเดียว
ขัดแล้วพ่นเลย
เออ
ไม่แล้วมันจะถอดออกยังไงอะพี่
เอาไอ้เหี้ยเออกระถอดน็อตไงเนี่ย
ไม่มันก็ต้องถอดข้างหน้าด้วยเปล่า
นี่ถอดแค่นี้
น็อตเนี่ยน็อตเนี่ยน็อตเนี่ย น็อตเนี่ยถอดน็อตเนี่ยตรงเนี้ย
เอาถอดข้างหน้านี้ด้วยแป๊บเดียวไม่นาน
น็อตเนี่ยน็อต
เฮ้ยเออไป
ขัดเลยขัดเลยทีเดียวจบโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องติ X2 ครับเสื้อนะครับไปสั่งได้ที่ตะกร้า TikTok เลยนะครับตอนนี้มีส่วนลดอยู่นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย